สวัสดีครับ ช่อง KasetKUB เออวันนี้เราจะพามาดู วางระบบสายน้ำหยดของแปลง อ้อยนะครับ นี่เป็นอ้อยตอที่สองนะครับผม ตอที่สองก็หมายความว่าเราเราตัดไปหนึ่งชุดแล้วนะครับ เมื่อตอน ต้นปีที่ผ่านมานะครับ แล้วมันก็เป็น ตอที่ แตกออกมาใหม่ครับ ปกติอ้อยอ้อยปกติจะปลูกกันประมาณสามปีครับ เพราะว่าใช้รถเกี่ยว ใช้รถเกี่ยวแล้วอายุตอมันจะ สั้นลงหน่อยฮะ เพราะรถมันเหยียบแล้วมันแน่นมาก อันนี้ก็คือ ผมเอาสายน้ำหยดมาวางนะครับ ผมเป็นโซนครับ เพื่อเพื่อที่จะลดบำรุงให้ตอเก่านะครับ มันแตกขึ้นมาใหม่นะฮะดูนะครับ อันนี้จะเป็น ตอที่โดนตัดไปนะครับ เมื่อตอนต้นปีนะครับ นี่ฮะลักษณะที่โดนตัดไป รถก็จะตัดไปนะฮะจะเหลือแค่นี้ครับ แล้วอันที่แตกใหม่ก็จะแตก แตกมาจากอันเก่านะฮะ แล้วเราก็ต้องบำรุงมันไปเรื่อยๆครับบำรุงให้มันโตแล้วก็ เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวในปีหน้านะครับ อยู่ในโปรเซสการแบบดูแลรักษาแล้วก็บำรุงรักษานะครับวันนี้ อันนี้เป็นโซนที่มันเป็นเศษนะครับ เมื่อวานผมได้มาวางไว้ แล้วก็วันนี้จะมาดูว่ามัน เปียกทั่วถึงหรือเปล่าครับ ก็วิธีดูก็ง่ายๆครับ เราคุยดูที่ดินนะฮะ อ่าอันนี้สภาพดินเปียกอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นแปลงเล็กๆนะครับ เรามาเดินดู ทำเล็กๆจะได้เดินดูทั่วๆนะฮะ เขาบอกว่าทำน้อยก็ทำให้ดีครับผม ไหนมันก็มีอยู่ไม่เยอะก็ดูแลให้หมดนะครับ เหมือนแบบว่า รักน้อยๆแล้วก็รักนานๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ เกี่ยวกันไหมอ่ะ นี่เป็นปลายสายนะครับ ดูท่าเหมือนว่า เออ มันจะเปียกมาไม่ถึง แล้วมันก็จะไม่งอกให้เรานะครับ ถ้าสมมุติว่าน้ำมันมาไม่ถึงนะครับ เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยการ มาไล่น้ำใหม่ หรือว่าเราเปิดก๊อกมากเกินไปอันนี้ก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าแรงดันน้ำมัน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะมันเป็นบ่อ เขาเรียกว่าบ่อโซลาร์เซลล์นะครับ นู่นนะฮะเล็กๆนั่นนะครับ ก็ห่างจากตรงนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อยเมตร โดยประมาณครับน่าจะได้ ก็ปั๊มจากบ่อมันนี่นะฮะ แต่ว่าก็ยังเปียกไม่ถึงอีกอะ ตอนนี้เรามาตรวจงานนะครับ เราเรียกว่าตรวจงานตรวจทาน ทบทวนนะฮะทบทวนผลงานของเรานะครับ แต่น้ำมันมาไม่ถึงครับ เหลือเศษอีกเยอะเลยครับที่น้ำมาไม่ถึงครับ ชื้น เออเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรดีครับ น่าจะต้อง <coughs> ขอโทษทีครับ เออน่าจะต้อง ปล่อยน้ำใหม่ แบบว่า เน้นครับเน้นๆไม่ต้องเยอะมากฮะ ปล่อยให้มันมาใสริมๆ อีกสักหนึ่งวันนะครับ เพราะว่ามันดันไม่ถึงริมนะครับ ฮ่าเศษ เขาเรียกว่าเศษฮะ ครับผมวิธีเร่งน้ำเราก็จะไปปิดก๊อกนะครับปิดก๊อกที่เราเปิดไว้ เยอะๆอะครับเราปิด ไปบ้างครับเพื่อที่ว่าน้ำมันจะได้อัดมาที่ถึงปลายครับ นี่ฮะเห็นก๊อกไหมครับ เราเปิดไว้เยอะเลยครับ เราจะปิดไปอีกสัก ห้าร่องแล้วกันนะฮะ โอเคเราก็มาปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ เหมือน ท้องฟ้ามันครึ้มๆครับแดดยังไม่ค่อยออกก็น้ำมันก็ยังไม่ค่อยน่าจะยังมาไม่ถึงมั้งฮะ หรืออาจจะถึงแล้วแต่ว่าเบามากถึง ถึงแล้วครับ แต่ว่ามันเบามากฮะแทบไม่ออกเลยครับ เห็นไหมฮะ น้ำดันมาแล้วครับ แต่ว่าแดดแดดมัน มีเมฆปกคลุมครับ วันนี้อากาศครึ้มๆเย็นๆนะแต่ตอน ตอนบ่ายๆเราจะมาดูกันอีกทีครับว่า วันนี้ต้องเดินตรวจว่ามันถึงหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานต่อไว้เราก็ไม่ได้เดินตรวจนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวค่อย เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ